สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda Amaze นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ตรงรุ่นนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่นสวยๆแบบนี้นะครับ เข้ากับคอนโซลเดิมนะครับ ตรงรุ่นนะครับ และที่ที่สำคัญนะครับ ตัวปลั๊กของจอ Android ตัวนี้นะครับ เป็นแบบตรงรุ่นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะ ทำให้รถนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นแบรนด์จอ Android ของ M-Max นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าแอปนะครับต่างๆได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็คือดู YouTube ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ YouTube YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือ เลือกได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขยายหน้าจอให้ใหญ่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มเสียงได้นะครับ นะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ สังเกตว่า มองคมชัดทุกมุมนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ก็คือเรานะครับยังสามารถที่จะเข้า Google Map ได้นะครับ อ่า เข้าอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอก็อย่างที่เรียนนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่แถมกล้องถอยหลังให้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีนะครับ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับหน้าจอแบบสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาได้นะครับ ร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีนะครับ ด้วยช่างที่มีความชำนาญด้านเครื่องเสียงนะครับ กว่า สิบ ปีนะครับ เป็นผู้ดำเนินการติดตั้งให้คุณลูกค้าเลยนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ